ใส่เค้กไง
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
อันนี้วันเกิดของ
อันนี้ใครสั่งมาเนี่ย
ปู่นะครับ อ่านะครับ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยบอกนะครับว่าใครสั่งนะ
ใครสั่งเนี่ยใครใคร
ไม่รู้ใคร
ครับ
ใครสั่งเค้กมาให้เนี่ย
สั่งมาจากไหนอ่ะ
อ่านะครับ เดี๋ยว
อ่า ก็
ค่อยบอกกันนะครับ ว่าใครสั่ง
ไม่อธิษฐานอะไรนะ อธิษฐานให้ทุกคน
ครับ
มีความสุขความเจริญ
ครับ
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
อืม
มีเงินมีทองมีโชคมีลาภวันนี้
ครับ
ครับ
ที่ได้มาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิด
ครับ
ครับ
พรใดที่ประเสริฐ พรใดที่ศักดิ์สิทธิ์อ่าในโลกนี้
เดี๋ยวขอได้
ขอประทานให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน มีความเป็นเศรษฐี
เพียงเพียงเพียง
เพียงเพียง
อ่
เพียง
โอเคขอให้สุขภาพ
า
เออ
ร่างกายแข็งแรง
ขอ
ขอให้บอกหวยลูกศิษย์ถูก ทุกงวด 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 เอ้ยขอให้บอกทุกงวดเด้อ ให้ถูกทุกงวด
เหมือนเหมือนเลขอยู่ในนี้เลยอ่ะ
เด้อเป็นเลขอยู่ในนี้เลยเอามา
ไหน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 
นี่ไงนี่ไง
ดูดิ ได้ดูเทียน นี่เด้อนี่ เค้กนี่
เขียนเขียนให้มันแล้วซะเขียนให้มันแล้ว
นี่จะให้เขียนอีกแล้ว
เค้กนี้เราสั่งพิเศษนะครับปูสั่งพิเศษมานะครับ
ใครสั่งมาบอกมาใครสั่ง
สั่งพิเศษมานะครับ
ใครสั่ง
ไม่รู้
เอา
สารรูปมา
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เค้กนี้นะครับ ก็ดีใจไหมเค้ก
ดีใจมาก
ดีใจมาก เค้กเค้ก
ขอบคุณมากสำหรับเค้กวันเกิดสำหรับเจ้าภาพเค้กวันวันเกิด
อืม อ่า
ก็ขอให้
สุขภาพ
อ่าเจ้าของเค้กเนี่ย
อ่า
มีความสุข
อ่า
อ่ามีความเจริญ
อ่า
มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ครับ
อืม ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
อ่าฮะ
อืม ตามที่เขาปรารถนาแล้วกัน
ตามที่เขาปรารถนา
เออ
อ่า นะครับ ก็อยากให้มีความสุข
Happy แต่ถ้าปรารถนาผมไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าปรารถนา อืม
อ่ะเอาเผื่อคนเขาปรารถนาเอาปูไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บวงสรวง
อืม
อ่านี่นะครับ เค้กก็เป็นรูปอ่าดอกไม้เป็นดอกกุหลาบร้อยนะครับ ก็เหมือนกับอ่า
ดอกกุหลาบจะ
อืม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นดอกพุธ
มีอะไร นี่นี่นี่ดูดู
ดีดีที่ไม่มีดอก เอ้ยอันนี้เหมือนดอกรักนะ
อ่า
ดอกรักไม่ได้นะ
อ่า
ห้ามรัก
ทำอะไรเอามีดอกกุหลาบ มีดอกกุหลาบตรงนี้กี่ช่อ พูดให้มันดี พูดให้มันดี
วันนี้
พูดให้มันดี
เออ
อ่ะพูดอะไรดี
เออ เรื่องกุหลาบนี่ เรื่องกุหลาบนี่เขาบอกว่าเรื่องซ้ำ
เขาเรียกเขาเรียกเบียนเบนเบียนเบนเบียนเบน
เปลี่ยนเปลี่ยนดิ
เบียนเบนเรื่องเรื่องนี้ดีกว่าอ่ะ
ปูมันจะมีมันจะมีดอกบนกับดอกล่างนะครับ
อ่ะน้องกร
ฮะ
มีมันจะมีดอกข้างบนกับดอกข้างล่างนะครับ
ขอ มีดมามามาตัด
อ่าดอกดอก
มามาสับเค้ก
ดอกดอกข้างบนกับดอกข้าง
อืม
ครับข้างล่างมันจะรวมกันได้
ล่าง
อ่ะ
รวม
เลข
อืม
กัน
ก็สามหา
เลขอะไรเนาะปู่เนาะ
สามหาไปออกเลย ออกหวยไทยแล้วออกหวยลาวเมื่อกี้
ไว้เล่าอีก
บ่
โอ้ยเสียดายเออ
เราก็ออกสามหาติ
ออกหาสาม
หาสามคือบ่ซื้อสัน
โอ้ย
ดูสิอาปูตัดเค้ก
ไปซื้อ เอ่อสามสี่ด้วย
อืมเกิดขึ้นแต้มหนึ่งก็บอกแล้ว
โอ้ย
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
อาให้ปูตัดเค้กแค่นี้
เอา
อ้าวตัดเค้ก
ตัดเค้กให้ให้สารวัตรกินแหน่
ตัดกุหลาบออกได้ไหม
สารวัตร
สารวัตรสารวัตรบ่เคยกินเค้กว่าจุสัน สารวัตรบอกว่าเคยกินเค้กดิก็กินกินแต่เค้กอย่างเค้กเซเว่นกินแต่เค้กเซเว่น
ให้สารวัตรก่อน
บ่เคยกินเค้กเค้กนี้ โอ้บ่ต้องบอกราคาดอก
อันนี้ อันนี้เป็นกระดาษหรือเป็นอะไรเนี่ย
สิขาน
เป็น
เป็น
เอาเป็นกระดาษจังไหนไม่ใช่กระดาษ
เอา
กางเกง
เด้
บอกเขาคือเฮ็ดดีเนี่ย
เค้กนั่นแหละเขาทำยุคใหม่ไง
คือเฮ็ดได้ไหมเออ
เออ
เขาคือ
เฮ็ดได้ดีเลยครับ เป็นกระดาษ
อืม
เอามีดแค่ออกเลยปูเลยมีดแค่ออกดูดิ
บ่ กระดาษไหม
ราคาเค้กบ่ต้องเว้าเด้อ
รอยเก่าๆ
อ่าร้อยเก้าเก้า
ราคาเค้กร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อยยี่สิบเก้าโอ้ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ด
เอ็นเอ็นเอ
แอนแอนแอ็นชึบนะ
น
ก็ให้เอาสารวัตรจ้องมองแล้วอื้อหือจะกินหมดไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยนะครับ เค้กก็นิ่มนะเค้กเขานิ่ม
อืม
อืม
อ้าวผมคิดว่าแต่กระดาษไม่ใช่ตัวนี้
ร้านนี้
ปู่
ไม่ใช่
กินได้ครับ
ปู่ก็ว่ากระดาษอย่างนี้
ใช่
กินได้
ปู่ว่า
ไม่ใช่
ครับ
กระดาษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินได้กินได้กินได้
ฮะ
เอ้าบอก
ไม่ใช่
กินได้ครับ
คือเห็ด
ไม่ใช่
ฮะ
อ๋อเขาคือเห็ดดี
เป็น
เป็นแยมอ้าว
แท้
ดี
คือโอ้ทำได้ดี
แยม อ่า
อืมคืออืม
อืม
อ่า
ขอให้ทุกคนร่ำรวยเด้
คือ
คร
อ
รวยทุกคนคัรับ
บ
รวย
เขียนเลขไหน
ครับ
ทุกคน
ก็ออกเลขนั้นเด้
ครับ
อ
ไอ้มันมีคน
อ่า
ที่อยู่นี่ซื้อได้อยู่
พี่กรณ์
คือ
อาจารย์ให้
อ่ะให้สารวัตร
อืม
อา
เออ
ปู
อืม
ตัดเค้กให้นะครับ
อืม
จัดให้ทุกคน
รักทุกค
รักทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ
นจุ๊บจุ๊บเลย
เลิบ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  บอกเขียนเลขให้ติ
รักทุกค
ฮะ
น
บอกเขียนให้เลขให้เลยติ
เดี๋ยวเขาเอาไปอ่าน
นี่เขียนให้มองนี่นี่
เอามา หื
นี่เขียนให้มองนี่
เดี๋ยวเขาเอาไปอ่าน
เดี๋ยวก็ไปอ่านอ่ะสารวัตรก่อนอ่ะ
นะ วันเกิดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
กินก่อนครับกินของปู่ตัดให้ครับ
อืมกินได้หลายเด้อ
ครับ
กินหลายๆ กินหลายๆ
สาธุ
กินเบิงแซ่บติแซ่บแซ่บ
คือคือคือเค้กอะล่ะ
อ้าวบ่เว้าแซ่บแซ่บคือลาบคือก้อย
คนเขาถามมันไปไหนเลย
เค้ก เอาก็ ก็คือ
แซ่บแซ่บคือหลับคือก่อยกันสิเด้อบ่เว้าเอ๊ะอร่อยอะดูหน้าตาถ้า
พี่ช่วยตัวใหญ่ก็อันใหญ่
ถ้าถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุขในการให้นะครับ
เออ
ครับปู่มาให้ปู่อายุ
ครับคุณครับครับ
อืมอะ
มั่นขวัญยืนเป็น
นี่ พี่ช่วย
นี่คืออะไร
ที่
กาแฟ
อ่า
ไม่ใช
กาแฟ
กาแฟ
่
อันนี้คือ
อะไรนะเขาเรียกอะไรโอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยงอร่อยที่สุดในสามโลก
โอเลี้ยง
โอเลี้ยง
วันนี้
โอเลี้ยงมามาจากไหนแล้วนะมาจากไหนนะ
อร่อยที่สุดในพี่บูล
อ่า
เออพี่บูล
ครับ
พี่บูลมังสาหาร
มาสาหารเลยครับ
พี่บูลมังสาหาร
โอเลี้ยงพี่บูล
อ่า
โอเลี้ยง
อันนี้น้ำส้ม
อ่าหัว
โอเลี้ยง
พี่บูล
นี่อะไรวะ
พี่บูลนะครับ
อร่อย
น้ำส้มพี่บูล
น้ำส้มพี่บูลนะ
ต่อไป
เป็นยังไง
โอเลี้ยง
ขอบคุณ
อ่าหัวหน้า
มีแต่
ด้วย
บัตรหัวหน้าบัตร
อร่อย
ขอบขอบคุณหลายๆ
อร่อย
งวดหน้าอร่อยกว่านี้
ขอบคุณหลาย ๆน้ำส้มพี่บูล
นะงวดหน้าอร่อยกว่านี้
งวดหน้าอร่อยกว่านี้
เออ
หัวหน้าอร่อยกว่านี้
หัวหน้าอร่อยกว่านี้
นะครับก็ขอบคุณนะครับอา
สงสัยจะเป็นหมูกระทะ
ที่ช่วยนะ
หมูกระทะ
ครับผมให้
วันนี้หมูกระทะไม่มีเด้อ
หมูกระทะ
ปู่ร่างกายแข็งแรง
หมด อืม
เออ
เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ทุกคน
เออ
เออ
อืม
เออ
งวดหน้า
ก็ อืม
ปังปังอีก
ปังปัง
ฟังอีก
หัวหน้าปังปังหัวหน้าปังปัง
อากินปู อาปูก่อน
เอา
หัวหน้าปังปัง
ปูก่อน
อันนี้ อันนี้
ปู
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
โอ้
อะ นี่คืออะไรถือในกล้องอะ
อะ
ฮะถือแต่กล้อง
ก่อน
เออบ่เอา
ไม่
วันเกิด
ผมยังไม่ได้เลย
วันเกิดอวยพรให้
วัน
ดูสิ
ปู่อวยพร
เกิดเออ
ยังไม่ตัดให้ผมอันก่อน
ให้ปู่สุขภาพแข็งแรง
อันนี้ของ
อ่า
งวดหน้าก็ให้ปังปังโดน
ปูอันนี้ของปู
อ่าโดน
โดน
อืม
โดนทุกงวด
โดน
โดนทุกงวดโดนทุกงวดเออ
โดนทุกงวด
มันจะอะไรพศ
อืม
หกสิบสี่แล้วเนาะ
มันต่อไปหกสิบ
อ่า
ต่อไปพศหกสิบห้า
ห้า
อืม
ปู่จะให้ทั้ง
ทั้งปี
ทั้งปีเลยพศสิบห้าเนี่ยปู่ขอทั้ง
เออเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้หรอก
อืม
ปีฮะอะไรปู่
ใจเย็นๆเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได
อ่า
แล้วจะ
้
จะพาปู่ไปอยู่ไหนเนี่ย
อ่า
ไปอยู่บนไงวันนี้
สงสัยจะพา
อยู่บน
เดี๋ยวลูกศิษย์อยู่บนเขาจะ
เออ
สร้างตรงนั้นให้ที่
ที่ต้น
ที่
สาม
สามร้อย
สามร้อย
ร้อย
กว่าไร่
ไร่ที่สามร้อยไร่เดี๋ยวปู่
ใช่ ที่สามร้อยได้
อะชิมเค้กเค้กอร่อยไหมชิมเค้กก่อน
ครับเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะไปอยู่นั่น ลูกศิษย์ก็จะตามไป
อ่า ครับผม ตามจริงว่าจะสั่งเค้กเก้าชั้น ตอนแรกว่าจะสั่งเค้กเก้าชั้น
อืม
แต่ว่าพอดีทางร้านเขาบอกว่าเค้กเก้าชั้นนี่ตกประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
อื
อ๋อ
ม
ก็เลย ก็เลยลด ก็เลยลดลงมา
ไปทำเค้กก่อน
ครับผม
อะ
อ่ะขอบคุณปู่
ขอบคุณ
น้อง
หลาย
ปู่
กรนะครับ
ขอบคุณครับ
หลาย
อ่าน้องกรนะนี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเลย
ก็ขอให้อ่าทุกคนมันมาไม่โชคไม่ลาบเอาหัวก็หาย
มันมามีโชคมีลาภเด้อ
นะอร่อยอยู่กันเนาะอ่าโอเคนะครับ
มากินด้วยกัน
Happy birthday to
อยู
มาลูกศิษย์ลูกหากินด้วยกันน่ะ
่
you
อะ
กินด้วยกันครับ
ครับอ้าวกินด้วยกันโอ้มา
กินเค้กด้วยกันครับผมกินด้วยกันครับ
กินให้หมดนะ
มามา
ยิ้มตัว
ทุกคนก็ทุกคนเขาก็อวยพรมาหาปู่ทุกคนอ่า
อืม
บอกว่าก็ขอให้
ก็พรใดที่ทุกคนอวยพรมาให้ย้อนกลับไปหาทุกคน
อืม อืม
อืม
ก็
เงินทองก็ให้ย้อนกลับไปให้ทุกคนเหมือนเดิม
อืม เขาก็อวยพรให้ปู่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกศิษย์ลูกหาบอกหวยลูกศิษย์ลูกหา
อันนี้คือ อันนี้คือคือสิ่งที่ชอบใช่ไหมบอกหวย
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ชอบของลูกศิษย์ตรงเรื่องนี้ก็บอกว่าขอให้ปู่บอกหวยลูกศิษย์ให้ถูกให้เข้าทุกงวดปัง
ไม่ก็เขาว่า ถ้าบอกหวยแม่นทำไมไม่ซื้อให้ตัวเองรวยก่อน
อืมอืมอืม
อ่า
นี่นี่คำนี้
อืม
เกลียดมากนะ
จะมีจะมีทุกคอมเมนต์
ทุกคอมเมนต์อืม
อืม
อ่า คือเราก็ไม่ว่ากัน มันก็มีคนรักก็มีคนเกลียดมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ
อืม อืม อืม
อืม
อ่า ฉะนั้นเราก็ไม่ได้อะไร เขาบอกว่าให้หวยแม่น
อืม
อืม
ไม่ซื้อให้ตัวเองรวยก่อน
อืม
อืม
อืม ฉะนั้นเราให้ลูกศิษย์รวยดีกว่า
อืม
เราไม่จำเป็นต้องรวยหรอก
อืม
เราอยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เราเห็นคนอื่นมีความสุข
อืม
เราก็มีความสุข เราเห็นคนอื่นดีใจ
อืม
เราก็ดีใจ แค่นั้นเอง
อืม
ถ้าเจ้ามือกล้าเปิดใจก็
คือการ
ถ้า
จะซื้อให้ตัวเองรวยก่อน
เออ
อืม
ใช่ ถ้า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 เจ้ามือกล้าเปิดใจก็ตามนั้นแหละ
เออ
ว่า
เออ
เออนี่ผมมัก
อืม
ใช่ไหม
คำนี้เลยครับ
เดี๋ยวมาคำนี้กัน
ถ้าจะถ้าเจ้ามือเปิดใจ
ถ้าเจะมือเปิดใจก่อน
อืม
ใจกว้าง
ส่งให้ผมส่งให้ผม
ถ้าถ้าใจกว้าง
อืม
เออไม่พอ
ก็เปิดรับเลย
อืม
อืม ไม่ได้บอกว่าตัวเองให้หวยแม่น
ก็
เป็นแค่แนวทาง
อืม เราก็อยากซื้อเหมือนกัน เราก็อยากซื้อให้เยอะๆแต่เราก็ซื้ออยู่แล้ว
อืมเราก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยคนซื้อแค่คนละห้าสิบคนละร้อยเนี่ย พอลุ้น
อ่าเขาก็เขาก็พอรู้เขาก็ดีใจอืม
แค่นั้นเองเขาก็ดีใจแล้วก็มีความสุขละ
เขาไม่ได้ซื้อ
อืม ต่อลมหายใจอีกสิบห้าวัน
กระซิบกระซิบหน่อยกระซิบหน่อยนิดนึง
อากระซิบ
อย่าอย่าอ่านเด้ออย่าอ่านเด้ออย่าอ่านหลาย
อ่ะ
อืมย่านบอกจะมือบ่ต้องย่านปู่คำแสนดอกเพราะว่า
อ่า
ปู่คำแสนเรา
ก็ให้หวยให้หวยมาตั้งนานแล้ว
บ่ เรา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 บ่ได้เป็นคนเป็นตาย่านปานนั้นเราเป็นคนตาคือหยังนี่
อืม
ฮะ
เออ
อ่า
เป็นคนน่ารัก เป็นคนเข้าถึงทุกคน
อืม
ก็เหมือนอยู่อย่างนี้แหละ ลูกศิษย์ลูกหาก็คือเราอยู่แบบพี่แบบน้อง
อืม อืม
แบบญาติพี่น้องเราเราอยู่แบบมีความสุข
อืม ครับ
อืม
แค่นอนฝันซื่อๆเนาะ
แค่นอนฝันเฉย
ก็ยากเนาะ
ก็ตีความฝัน
ๆ ก็ตีความฝันเอาแล้วก็มาเขียน
ก็ตีความฝันเอามาเขียน
อืม แค่นั้นเอง
ฝันของเฮาเขายังงาน
มันมันเป็นเรื่องบังเอิญ
เออ ฝันของเฮาเขายังงาน
แต่ก็บังเอิญดูเกินไป บังเอิญเกิน
อ่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ อ่ะหวยยังไม่บอกเดี๋ยว
บ่ได้บ่ได้เกี่ยวกันกับกองฉลากเด้อเห็นหน้ากันก็อย่าถามเลขหลายบ่ได้เกี่ยวกันกับกองฉลาก
อ่า อ่า อ่า
อืม
เขาก็จะ
ถ้าเฮาเกี่ยวกันเฮาซื้อเอารางวัลที่หนึ่งดีกว่า
เออ
อืม
อืม ถ้าหูป้านั่นก็ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งหั่นล่ะออกปั๊บซื้อเลย
อ่า อ่าฮะ
เออ
อ่าโอเค
อย่าคิดหลายอย่าคิดมาก
อย่าคิดมาก
อืม เป็นแค่แนวทาง
เนาะ เป็นแค่แนวทาง
ตอนนี้สงสัยเลขหนึ่งเจ็ดคงไม่มีขาย
ไอ้เลขหนึ่งเจ็ดกับ
เลขหนึ่งเจ็ดคงไม่มีขาย
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดกับกับกับสามสี่เสร็จ
สามสี่สามสามสามสี่หนึ่งคงไม่มีขาย
เขาเตรียมเขาเตรียมอ้างเขาเตรียมอั้นเนาะ
อืม
เจ้าเตรียมอั้นแต่ก็อั้นเจ้าก็อั้นก็อั้นเกินเลือกแค่ห้าเลขก็พอเล่นอั้นทีห้าสิบเลข
ห้าสิบตัว จะไปซื้อตัวไหนถูกทีนี้
โอ้ยจะสิอั้นจังสี่
ต่างเอาเฉย
รู้สึกว่าร้อนตอนแรกว่าจะกินหมูกระทะ แต่ว่ากลับมาไม่ทัน
ไม่ทันดึกแล้ว
ไม่ทันดึกแล้วก็พากันกินไข่ไข่เจียวไปก่อน
ทานเค้กก่อนแล้วกัน
ได้ทานเค้กแล้วอร่อยมาก
ทานเค้กอ่ะ
ทานเค้กก่อน เออแค่นั้นแหละ
พี่พี่จักรก็จะเดิน
ครับผมขอบคุณมาก
แล้วก็เป็น
ทางกลับนะครับอ่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
คนที่ดูแล
นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่จักร
คนคนที่ดูแลปู่
ขอบคุณพี่สมุทรนะครับ
มาตลอด
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
มาตลอดดูแลปู่มาตลอด
ครับ
ที่มาร่วม อ่าไปด้วยกันแล้วก็ร่วมด้วยกันพี่จากจะกลับแล้วนะครับ
จะกลับแล้วใช่ไหมน่ะ ครับ ขับรถดีๆเด้อ
ขับรถดีๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนที่ศรัทธาในองค์ปู่เจ้ากาดำขอบคุณนะครับ
ใช่ก็เพราะบารมีครูบารมีปู่
ก็ อืม
อืม
ก็ถ้าไม่มีองค์ปู่เจ้ากาดำเราก็คงไม่มีวันนี้
เราก็คงไม่มีวันนี้
อืมเพราะว่าบารมีบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำสูงจริง
ก็คงไม่มีวิหาร องค์ปู่เจ้ากาดำ
ๆ ยอมนะครับ
เพราะว่า
ก็ติดตามรุ่นสอง
รุ่นสองรอรอเปิดจองรอเปิดจอง
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้เปิดจองนะครับ ก็ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอติดตามเด้อ
ติดตามกัน
ว่ารุ่นสองจะสวยหรือจะถูกใจหรือเปล่านะครับ
ใช่ รอติดตามชมตอนต่อไป
เราก็ เราก็ คิดว่าเราจะทำและออกแบบให้ดีที่สุดและก็ให้งดงาม
ใช่สมสมเขาเรียกว่าสมบารมี
เอ่อสมกับบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณปู่แล้วก็ขออวยพรอีกครั้ง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ขอให้
อ่าพรใดที่เลิศในปัตตภีพรใดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในสากลโลกนี้
สาธุ
จงประทานพรให้ลูกศิษย์ลูกหาและ FC ของพีนิวสุรินทร์คนสุรินทร์ทีวี ทุกคนที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภถูกหวยกันทุกงวดเลยเด้อ
สาธุเอถูกหวยทุกงวดเอ
เออ